สวัสดีค่ะ เรามาฟังนิยายเรื่องสั้นสไตล์พื้นบ้านกันดีกว่านะคะ เอาดอกสะเดาไหมจ้าลุง เมื่อแก้มหญิงสาว ผู้ที่สู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็ก ที่เคยใช้ชีวิตอย่างลำบาก ค้าขายมาตั้งแต่เยาว์วัย จนป่านนี้แล้ว แก้มก็ยังคงเป็นแม่ค้าอยู่เรื่อยมา ทุกๆวันนี้ แก้มจะเก็บผักสะเดาที่หามาได้จากธรรมชาติ และวัตถุดิบอื่นๆจากธรรมชาติ อย่างเช่น ไข่มดแดง ปูนา หอยขม หรือแมลงต่างๆ ที่แก้มสามารถหานำมาขายได้ ทุกๆครั้งไป ภายในหมู่บ้าน แก้มก็จะออกขายอยู่อย่างนี้เป็นประจำ หมู่บ้านของแก้มออกจะใหญ่โต มีบ้าน 1,000 หลังคาเรือน ไม่ว่าจะเป็นวันไหนๆ แก้มก็จะออกไปขายแบบนี้เป็นประจำทุกวัน โดยเฉพาะตอนเย็น แก้มส่วนมากแล้วจะออกขายเยอะมากกว่าตอนเช้าให้กับเพื่อนบ้านค่ะ จนเพื่อนบ้านต่างก็รู้จักแก้ม หญิงสาวผู้ที่น่ารักและขยันดีมาก มักอยากได้อยากมีเป็นของตัวเอง ตั้งแต่สาว วัยใส เมื่อหาตะกร้าใบใหญ่ที่เติมเต็มไปด้วยข้าวของ ที่แก้มนำเอาไปขาย ใช้วิธีการเดินขายไปทีละหลังคาเรือน จนกว่าจะทั่วหมู่บ้าน ขายจนหมดแล้วค่อยได้กลับมานอนพักที่บ้าน บ้านของแก้มอยู่ด้วยกัน5 คนค่ะ ภายในนั้นก็มีคุณตา คุณยาย พ่อ แม่ แล้วก็แก้มเองค่ะ แก้มเป็นลูกสาวคนเดียว และเป็นหลานสาวคนเดียวของคุณตากับยาย พ่อกับแม่ทำงานอิสระ บางวันก็ได้ไปทำงาน บางวันก็ไม่ได้ไป ด้วยความที่อายุเยอะแล้ว ไปทำงานที่อื่นไกลๆก็ไม่ได้ ส่วนมากแล้วก็จะรับจ้างตามหมู่บ้าน วันไหนที่มีคนมาจ้างวาน ส่วนตากับยายอยู่บ้านตามประสาคนแก่วัยชรา วันว่างๆทุกวัน ตากับยายก็มักจะไม่อยู่เฉย ชอบประดิษฐ์ประดอย ทำโน่นทำนี่ ทำของใช้เรื่อยๆมา อย่างเช่น ทอเสื่อที่ทำมาจากต้นไหลที่เกิดจากธรรมชาติ หรือแหที่คุณตาชอบสานเป็นประจำ ครั้นเมื่อแก้มกลับมาถึงบ้านตอนเย็นๆ แก้มสะเดาที่พ่อเก็บมาให้ขายหมดไหมลูก ขายหมดแล้วจ้ะพ่อ แก้มพยายามขายให้หมดนะจ๊ะพ่อ ที่แรกๆก็เหลือเต็มบานเลยนะจ๊ะ พอดี แก้ม ไปเห็น บ้านหลังหนึ่งเขากำลังจะมีงานอะไรสักอย่างนี่แหละจ้ะพ่อ เขาก็เลยเหมาของแก้มไปหมดเลยจ้ะ เฮ้ยโชคดีจังเลยนะลูก วันนี้ขายผักสะเดาหมด ผ่านได้แล้ว1 วัน ไหนล่ะเงินเอามาให้พ่อดูซิได้เท่าไหร่แล้ว พ่อจ๊ะแต่แก้มยังไม่ได้ให้แม่ดูเลยนะจ๊ะพ่อ เฮ้ยช่างแม่เองสิวะ พ่อดูก็เหมือนแม่เองดูนั่นแหละ ไหนล้วงออกมาให้พ่อดูสิ สีหน้าแก้มตอนนั้นไม่เต็มใจอยากจะให้พ่อดูเงินในกระเป๋าของตัวเองเอาซะเลยด้วยความที่รู้จักนิสัยของพ่อดีอยู่แล้ว แต่แก้มก็ต้องทำตามใจพ่อบอกอยู่ดีค่ะ แต่ในช่วงนั้นระหว่างเดียวกันคุณตากับยายก็อยู่ด้วย เห็นกันทั้งคู่ แววตาของแก้มหญิงสาวที่น่าสงสารได้หันไปมองตากับยายก่อนจะเอาเงินให้พ่อตัวเอง เฮ้ยแก้มเอ้ย ให้พ่อเองไปเถอะ ถือซะว่าให้ค่าดอกสะเดาพ่อเอง และแล้วยายก็ได้พูดต่อคุณตาไปว่า ไอ้เพลงเอ้ย คิดเห็นลูกของเองบ้างสิวะ ลูกออกไปขายของกว่าจะได้เงินมาเองก็มารอเอาอยู่ที่บ้านแบบดื้อๆอย่างนี้ไม่สงสารไอ้แก้มมันเหรอวะ พอยายพูดจบพ่อของแก้มก็พูดขึ้นมาว่า โธ่แม่ ก็ไอ้แก้มอะ มันขายของดีกว่าผมซะอีกนะแม่ ถ้าให้ผมไปขายผมก็ขายไม่หมดเหมือนไอ้แก้ม ให้ไอ้แก้มน่ะไปขายดีแล้วผมมีหน้าที่ไปเก็บเอาดอกสะเดามาให้มันขาย ก็พอแล้วล่ะแม่อย่าเรื่องมากไปหน่อยเลยนะ เอามาเอามาแก้มเอาเงินมาให้พ่อดูสิวันนี้ได้เท่าไหร่ ทันทีนั้นแก้มก็ได้ล้วงเงินออกจากกระเป๋าพยักหน้าให้พ่อเบาๆก่อนจะยื่นเงินให้พ่อค่ะ เมื่อพ่อเห็นแก้มล้วงกระเป๋าพ่อก็ยิ้มรอทันทีและมองไปที่คุณตาของแก้มคนที่ให้ท้ายลูกเขยอย่างพ่อ แก้มก็ไม่มีคำที่จะพูดต่อ ได้แต่ ยื่นเงินให้พ่อ ด้วยมืออันบอบบางของเธอ ด้วยหน้าตาที่ไม่เต็มใจสักเท่าไหร่กลัวว่าพ่อจะเอาไปใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นซะมากกว่า ยิ่งพักหลังๆนี่พ่อก็ยิ่งดูแปลกๆดื่มเหล้ามากขึ้น ทุกวันทุกวันแถมพ่อยังมีดูดบุหรี่จัดด้วยซ้ำแก้มก็ยิ่งอดคิดและรู้สึกเป็นห่วงพ่อไม่ได้ ถึงแม้ว่าพ่อจะช่วยหาของขายให้กับเธอก็เถอะ เพราะเห็นพฤติกรรมของพ่อแล้วยิ่งแรงกว่าเดิมซะอีก แก้มเอ้ยมาหายายหน่อยลูก เมื่อยายเห็นแก้มด้วยหน้าตาออกดูบึ้งตึงยายทำทีท่าแบบไม่สบายใจเหมือนกันคิดเห็นหัวอกคนเป็นหลานหญิงสาวที่บอบบางแก้มเดินเข้าไปหายายอย่างเงียบๆในขณะที่ยายกำลังทอเสื่ออยู่กับตา แก้มเอ้ย ทำบุญกับพ่อกับแม่นะทำไปเถอะนะลูกนะ อย่าคิดมากเลยเชื่อยายสิ แก้มยังเป็นสาวอนาคตอีกยาวไกลการให้พ่อคราวนี้ไม่ใช่ให้ครั้งสุดท้ายนะลูกแต่ให้เพราะความรักและความกตัญญูยายเชื่อว่าหลานสาวของยายน่ะ จะมีคนดีๆคนรวยๆมาอุปถัมภ์ค้ำชู ภายในอนาคตข้างหน้าจะมีเงินทองมากมายหลายเท่าตัวที่ให้พ่อในวันนี้ละ เชื่อยายนะลูกนะ จ้ะยายแก้มจะเชื่อฟังคำพูดของยาย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม แก้มไม่เป็นไรหรอกจ้ะยาย ดีมากจ้ะลูกไปไปพักผ่อนได้แล้ว นี่แม่เองก็ยังไม่กลับมาเลย จ้ะยาย แก้มพยักหน้าเบาๆให้กับยายพร้อมกับให้คำตอบก่อนจะละตัวเข้าไปข้างในบ้านทันทีที่แก้มเข้าไปในบ้านพ่อแก้มก็เดินออกไปจากบ้านเหมือนกัน แก้มได้ยินแต่เสียงพ่อปิดประตูรั้วหน้าบ้านทันที ที่พ่อกำลังเดินออกไปข้างนอก ทันทีที่แก้มรู้สึกเป็นห่วงพ่อและรู้ว่าพ่อออกไปจากบ้านแล้วหัวใจก็เต้นสั่นละรัวขึ้นมาทันที คิดเป็นห่วงพ่อคิดว่าพ่อต้องไปทำเรื่องอะไรไม่ดีแน่ๆและก็คิดถึงแม่ป่านนี้ยังไม่กลับมาบ้านเลยถึงแม้ว่าจะมีตากับยายอยู่ด้วยก็ตามแต่ แต่แก้มก็ยังไม่อุ่นใจอยู่ดี เมื่อแก้ม คิดไปพลางๆแล้วก็เดินเข้าไปที่ห้องของตัวเอง เมื่อแก้มรู้สึกไม่สบายใจจนนั่งอยู่ห้องไม่ติด และต่อจากนั้นแก้มก็เดินต่อไปที่หลังบ้าน ซึ่งเป็นพื้นที่หลังบ้าน เป็นระเบียงบ้านยื่นออกไปเล็กๆ ซึ่งแก้มชอบไปทำอะไรอยู่ที่นั่น นั่งเล่นอยู่บ่อยๆ แก้มนั่งคิดอะไรเพลินๆ ให้ตัวเองสบายใจ บางครั้งคราว แก้มคิดถึงตอนตัวเองเป็นเด็กๆ จนทำให้ตัวเองร้องไห้ออกมา บางครั้งเธอก็คิดถึงพ่อ เวลาพ่อพูดจาเพราะ เธอก็ยิ้ม แต่พอคิดถึงเวลาพ่อพูดจาแรงๆให้กับเธอ แก้มก็รู้สึกน้อยใจ และอยากจะร้องไห้ออกมาดังๆ เวลาพ่อลืมตัว พ่อก็มักจะตะคอกเสียงใส่เธอ และลงไม้ลงมือ เธอเป็นบางครั้งคราว แต่ไม่ถึงกับหนัก แก้มเองก็อดที่จะร้องไห้ออกมาไม่ได้ แก้มคิดอะไรไปเพลินๆต่างๆนานา เรื่องพ่อกับแม่และตัวเองอยู่ครู่หนึ่ง อยู่ๆก็มีเสียงใครเดินเข้ามาจากทางหลังบ้าน เมื่อแก้มหันไปมอง ก็เห็นหน้าพ่อโผล่มาที่ข้างกับผนังบ้าน อ่ะพ่อกลับมาแล้วเหรอจ๊ะเนี่ย แก้มรีบเช็ดน้ำตาตัวเองทันที กลับมาแล้ว พ่อมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ แก้มเห็นพ่อออกไปข้างนอกไม่ใช่เหรอจ๊ะ พ่อกลับมาบ้านตัวเองต้องมีอะไรด้วยเหรอวะยายแก้ม เปล่าเราจ้ะพ่อ แล้วนี่แม่เองยังไม่กลับมาเหรอเนี่ย ยังจ้ะ พ่อได้แต่ทำเสียงครางออกมาจากลำคอเบาๆ ก่อนที่จะหันหลังให้กับแก้มเดินเข้าไปบ้านเหมือนกัน ด้วยอารมณ์ที่หงุดหงิดอยู่แล้ว ทันทีที่แก้มเห็นพ่อเป็นแบบนี้ เธอก็รู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาทันที และแล้วแก้มก็นั่งคิดไปคิดมา ก็เดินเข้าไปหาพ่ออย่างดื้อๆ แก้มหญิงสาวที่น่าสงสารและบอบบาง เธอเดินตรงไปหาพ่อที่กำลังอยู่ในห้อง พ่อจ๊ะ มีอะไรให้แก้มช่วยอีกหรือเปล่าจ๊ะพ่อ ดูพ่อแปลกๆนะจ๊ะเนี่ย ไม่มีอ่ะ เองจะไปไหนก็ไปไป เสียงพ่อพูดเสียงใหญ่และเสียงแข็งใส่แก้มอีกครั้งในขณะที่ตัวเองอยู่ในห้องคนเดียว แต่แก้มเองก็ไม่หวั่นด้วยความที่อยากรู้ และเห็นพ่อเป็นแบบนี้มานานแล้ว สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อกันแน่ และเห็นพฤติกรรมของพ่อพักหลังๆนี้พ่อดื่มเหล้าหนักมาก ทุกๆวันนี้พ่อก็ใจร้อนผิดปกติอีกด้วยไม่ว่าพ่อจะทำอะไร หรือว่าพ่อ ไม่มีที่จะระบายความในใจของตัวเองออกมา เลยทำให้พ่ออัดอั้นตันใจ และแสดงอาการ หงุดหงิดออกมาแบบนี้ พ่อมีอะไรก็พูดให้แก้มฟังได้นะจ๊ะพ่อระบายให้แก้มฟังได้นะจ๊ะ พ่อแก้มไม่อยากเห็นพ่อเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะพ่อ พ่อมีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าจ๊ะ พูดให้แก้มฟังได้นะ เฮ้ยพูดให้เองฟังเองก็ไม่รู้และไม่เข้าใจพ่ออยู่ดีนั่นแหละ มันก็ยังดีกว่าพ่อจะเก็บเรื่องไว้คนเดียวในใจนะจ๊ะพ่อพูดออกมาเถอะจ้ะ เฮ้ย พูดไปเองก็ไม่เชื่อพ่อหรอก พ่อจ๊ะ ถึงแม้ว่าเรื่องจะเป็นยังไง ถ้าพ่อพูดความจริง แก้ม จะช่วยพ่อได้มากหรือน้อย ขอแต่ว่าแก้มได้ช่วย เผื่อแก้มมีแนวคิดใหม่ๆให้กับพ่อยังไงล่ะจ๊ะพ่อ เอาเถอะ เมื่อพ่อพูดจบเหมือนพ่อจะทำใจตัวเองให้มีสติกลับคืนมาและตั้งใจ คิดทบทวน คำพูดของแก้มและก็เดินเข้ามาหาแก้มอย่างช้าๆแววตาของพ่อช่างดูดุเดือดนักจนแก้มรู้สึกกลัวจนตัวสั่นไปหมด ยิ่งพอมาจับที่หัวไหล่ของแก้มก็ยิ่งรู้สึกตื่นเต้น มากขึ้น แก้มพ่อไม่เข้าใจแม่ของเองเลยจริงๆนะ ทำไมเหรอจ๊ะพ่อ ก็แม่ของเองนะสิไม่ให้พ่อมาเป็นเดือนๆแล้วเนี่ย ไม่ให้อะไรเหรอจ๊ะพ่อไม่ให้เงินหรือไม่ให้ของใช้พ่อหรืออะไรแก้มงงไปหมดแล้วนะจ๊ะ เงินเมื่อกี้แก้มก็ให้พ่อไปหมดแล้วนี่จ๊ะแล้วพ่อยังจะคิดเรื่องเงินอีกเหรอจ๊ะพ่อ โธ่แก้ม แก้มยังไม่เข้าใจพ่ออีกเหรอเนี่ย จนป่านนี้แล้วเองก็ยังไม่เข้าใจอีก พ่อรู้แต่ว่าพ่อไม่เคยมีความสุขเลยตั้งแต่อยู่กับแม่ของเองมาน่ะ ตั้งแต่มาอยู่บ้านที่นี่กับตายาย พ่อก็ไม่เคยได้อยู่กับแม่เอง2 ต่อ 2เลย แม่เองก็ไม่รู้ไปทำอะไร ไม่เคยมีเวลาให้พ่อเลยสักครั้งเดียว เวลาไม่ไปทำงานก็ไม่อยู่บ้าน เวลาไปทำงาน ก็ทำตัวห่างๆเหินพ่ออย่างนั้นล่ะ เหมือนแม่มีคนอื่นน่ะ พ่อคิดมากไปหรือเปล่าจ๊ะพ่อ ไม่หรอก พ่อไม่ได้คิดอะไรมากเลย พ่อเห็นพฤติกรรมของแม่เองแล้ว พ่อคิดว่าแม่ของเองเปลี่ยนไป แล้วจะทำยังไงให้พ่อมีความสุขได้ล่ะจ๊ะพ่อ เฮ้ย ก็แค่พูดกับแม่เองให้กลับมาเป็นแม่เองเหมือนเดิมนั่นแหละ ทุกวันนี้พ่อก็รู้สึกว่าแม่ของเองน่ะเปลี่ยนไปเยอะ ไม่เหมือนแต่ก่อน แล้วพ่อล่ะจ๊ะ พ่อไม่เปลี่ยนไปหรอจ๊ะพ่อ เฮ้ย ถ้าแม่เองไม่เป็นแบบนี้ พ่อก็ไม่กินเหล้าอย่างนี้หรอก พ่อน่ะอยากจะให้แม่ของเองกลับมารักและให้ความสุขกับพ่อเหมือนเดิมอย่างที่เคยเป็น แล้วแก้มพอจะช่วยอะไรพ่อได้บ้างล่ะจ๊ะพ่อ ให้แก้มไปพูดกับแม่ หรือว่าให้แก้มช่วยอย่างอื่นดีจ๊ะ เฮ้ย เองไปพูดก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ขนาดพ่อยังพูดไม่ได้เลย แต่เองก็ลองลองดูก็แล้วกัน แต่ถ้าเองอยากช่วยพ่อจริงๆ เองก็ลองไปคุยกับแม่ของเองดู เผื่อจะคุยได้ ไม่เหมือนพ่อพูดกับแม่ของเองทีไร ชอบทะเลาะกันทุกที จ้ะพ่อ แล้วพ่อจะให้แก้มพูดกับแม่ว่ายังไงเหรอจ๊ะ แก้มก็บอกแม่ของเองไปว่า เวลาอยู่บ้านน่ะให้อยู่กับพ่อบ้าง สนใจพ่อบ้าง ไม่ใช่เห็นพ่ออยู่นอกสายตาตลอด จ้ะพ่อ แก้มน่ะจะช่วยพ่อเต็มที่นะจ๊ะ พ่อกับแม่จะได้มีความสุข พ่อกับแม่มีความสุข แก้มก็มีความสุขเหมือนกันจ้ะ ถ้าแก้มช่วยอะไรพ่อได้ แก้มก็อยากจะช่วยให้ได้มากกว่านี้นะจ๊ะพ่อ นอกจากแก้มจะช่วยไม่ได้นะจ๊ะ แล้วถ้าเองพูดกับแม่ไม่ได้ล่ะแก้ม เองจะทำยังไง แก้มก็จะหาวิธีทำให้พ่อมีความสุขให้ได้ละจ้ะ นอกจากแก้มจะไปหาของขายให้พ่อแล้ว แก้มก็จะพยายามพูดคุยกับแม่อยู่บ่อยๆ เหมือนกัน เรื่องของพ่อ แก้มก็จะพยายามพูดหาพ่ออยู่บ่อยๆ เช่นกันนะจ๊ะ บางทีแม่อาจจะไม่ชอบพ่อดื่มเหล้าก็ได้นะจ๊ะพ่อ เรื่องของแม่เองยังทำไม่ได้เลย อย่ามาสั่งพ่อไปเลยนะ เองน่ะพยายามก็แล้วกัน แก้มเอ้ย แก้มจะพยายามนะจ๊ะพ่อ แก้มน่ะรักพ่อนะจ๊ะ ถ้าแก้มพูดกับแม่ได้ พ่อจะเลิกเหล้าใช่ไหมจ๊ะ พ่อรับปากแก้มแล้วนะจ๊ะพ่อ ว่าพ่อจะเลิกเหล้าได้จริงน่ะ อย่าพูดมากไปเลยนะ แก้มดีใจมากที่สุดเลยจ้ะพ่อ แก้มดีใจมากเมื่อได้ยินพ่อจะเลิกเหล้าถึงกับยื่นตัวไปโอบกอดพ่ออย่างแน่นจนลืมตัว และลืมกลัวพ่อไปเลยในตอนนั้น แถมมือทั้งสองข้างของพ่อก็ยังกอดแก้มกลับมาอีกด้วย ในอ้อมแขนอ้อมอกของพ่อ พ่อกอดแก้มอย่างแน่น จนแก้มหายใจไม่ค่อยจะออก จากนั้นพ่อก็ได้ปิดห้องของตัวเองอยู่กับแก้มสองคน ส่วนตากับยายก็นั่งคุยกันอยู่หน้าบ้านอย่างสบายใจ เมื่อรู้ว่าพ่อกับลูกสาว ยังคงรักกันดี และทำความเข้าใจกันอยู่เรื่อยมา ขอบคุณที่รับฟังจนจบสำหรับคลิปนิยายเรื่องสั้นสไตล์พื้นบ้านนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามผลงาน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปนิยายเรื่องสั้น เรื่องใหม่ๆภายในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ